สืบเนื่องจากช่องทางเดินรวมทั้งห้องต่างๆภายในเรือนั้นส่วนใหญ่เป็นพื้นกระเบื้องยาง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการใช้งานตลอดเวลาจึงทำให้เกิดคราบสกปรกได้ง่าย การดำเนินการเช็ดถู ด้วยผ้าชุบน้ำตามปกตินั้น จะส่งผลให้ผิวหน้าพื้นที่เราได้เคลือบเงาไว้เบาบางลง ทางเรือหลวงเจ้าพระยาจึงได้จัดทำองค์ความรู้ในการเคลือบพื้นและดูแลรักษากระเบื้องยางขึ้น เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของพื้นกระเบื้องยาง รวมทั้งจะทำให้เรือมีความสะอาดสวยงามน่าปฏิบัติงาน
ครับสำหรับต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำอุปกรณ์นะครับ ในการทำความสะอาดพื้นและเคลือบพื้นนะครับ อันดับแรกนะครับเป็นไม้กวาด กับ ที่ตักขยะนะครับ อันดับต่อมาถังน้ำกับน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็สกอตไบรท์สำหรับขัดพื้นนะครับ น้ำยาสำหรับทำความสะอาดพื้นนะครับ ป๊อปสำหรับพ่นน้ำสะอาดนะครับ น้ำยาเคลือบพื้นนะครับ ผ้าสะอาด ผ้าสำหรับเคลือบพื้นนะครับ ผ้าปิดจมูกและถุงมือสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนการเคลือบพื้นอันดับแรกหนึ่งครับ ต้องกวาดพื้นให้สะอาดนะครับ ครับ
ต้องทิ้งไพ่หมดแล้วนะครับตอนนี้เน็กซาน กำลังจะส่งราลูวิยาร่านะครับ กองกลางทีมชาติ เอาละ
ต่อจากนั้นนะครับนำผ้าสะอาดนะครับ มา ชุบน้ำเปล่านะครับ แล้วบิดให้มันมาดนะครับ มาทำความสะอาดเช็ดน้ำยาที่เราทำความสะอาดเมื่อสักครู่นะครับ เช็ดน้ำยาออกให้หมดนะครับ สำหรับการผสมน้ำยานะครับ ใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ผสมกับน้ำสะอาดนะครับ เมื่อเราผสมน้ำยาทำความสะอาดพื้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใส่ฟอกนะครับสำหรับทำความสะอาดพื้นนะครับ ฉีดลงไปให้พรมให้ทั่วนะครับสำหรับพื้นกระเบื้องยาง หลังจากนั้นนะครับ เรานำผ้าสะอาดนะครับ มาเช็ดพื้นอีกหนึ่งรอบนะครับ ยานะครับเทใส่ภาชนะนะครับที่เราเตรียมไว้ นะครับ เอาแค่พอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะมาก หลังจากนั้นนะครับเราใช้ผ้านะครับผืนเล็กๆนะครับพับเป็นสี่เหลี่ยมให้พอขนาดฝ่ามือ นะครับ จุ่มลงไปในน้ำยานะครับ แล้วก็บีบให้พอ นะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราไปลงที่พื้นนะครับ โดยการลากให้เป็นเส้นตรงนะครับ รอบแรกนะครับไม่ต้องหนามากนะครับ บางๆนะครับ สำหรับความแตกต่างนะครับระหว่างพื้นที่ไม่ได้เคลือบกับเคลือบนะครับอันนี้คือพื้นที่ ยังไม่ได้เคลือบนะครับอันนี้เคลือบแล้วนะครับ